ครับผม วิธีซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ที่ หลุดออกมาแบบนี้นะครับ ขอบ วิธีง่ายๆเลยครับ เราใช้นี่ครับ ไฟแช็ก ค่อยๆลน ลนพอมีความร้อนสักหน่อยเรา นี่ปาดไว้สักพัก อย่าเอามือทำนะครับ มันจะร้อน มันจะร้อน โอ้อันนี้ลนแรงไปหน่อย แต่ว่าก็ถือว่า ก็ดีกว่ามันหลุดออกมาครับ ลนแรงไปหน่อย เราไม่ต้องใช้กาว กาวยังไงก็ไม่อยู่ เพราะมันเป็นแข็งพลาสติกแข็ง เดี๋ยวแต่งอีกสักหน่อย นี่ โอเค ไม่ต้องใช้กาว เหนียวแน่นหนึบ ไม่ออกแล้ว แต่ว่าอาจจะฝีมืออาจจะอ่อนไปหน่อย โอเคครับ วิธี